สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ ตอนนี้ออกมาวิ่งนะคะ ช่วงนี้อากาศกำลังเย็นลงนะ ก็ประมาณอาทิตย์กว่าแล้วนะคะ แล้วก็ช่วงเช้าจะหนาวต้อมก็เลยไม่ได้ออกนะคะ บวกกับการทำงานสองตลาด แล้วก็มีการจัดงานของลูกค้าที่เขาจัดงานวันเกิดให้ลูกสาว ของต้อมขาดเยอะมาก อาทิตย์นี้เลยต้องหยุด1วันนะคะ ไม่มีของเลย ก็คือวันอาทิตย์คิดว่าจะไม่ไปขายนะคะ แต่ก็ต้องคอยดูว่าถึงวันศุกร์เราจะได้ทำของได้เยอะขนาดไหน ถ้าขาดเราก็ต้องพักค่ะนะ ตอนนี้ออกมาวิ่งนะคะ เวลาแต่ยังไม่เริ่มนะ ก็เลยมาทำวิดีโอก่อนนะคะ เวลาประมาณสักกี่โมงตอนนี้ 10 โมงกว่าค่ะ จะ 11 โมงแล้วนะต้องไม่ได้ดูเวลานะคะ ประมาณนั้นแหละ วิ่งได้แค่ไหนได้แค่นั้นนะคะ เอาให้มันมีเหงื่อหอบอะไรแบบ <laughs> หอบว่างั้นนะ เดี๋ยวต้องหันกล้องไปค่ะ จะได้จับสองมือแล้วมันจะได้ไม่สั่นมากนะ เวลาออกมาวิ่งเนี่ยต้อมก็ไม่ได้เอาไม้เอาเมยมาแล้วนะคะ ไม้เซลฟี่อะนะคะ ปกติต้อมก็ไม่ค่อยได้ใช้ค่ะ อย่างไปอิตาลีอย่างที่บอกว่าถ่ายไปถ่ายมาก็ไม่ได้อย่างใจค่ะ ก็เลยไม่ได้ลงนะ แล้วไปกับลูกๆด้วยนะคะดูมีคนออกมาเดินนะคะ ช่วงนี้แหละที่กำลังดีนะ 15 องศานะคะ แต่มันมีแดดนะ ถ้า 15 องศาไม่มีแดดเนี่ยคือหนาวนะนะคะ เดี๋ยวมีคนมานะคะ ต้อมจะปิดกล้องนะ เดี๋ยวจะเริ่มวิ่งนะคะ ก็พูดกล้องให้จบก่อนเนาะนะคะ ก็นานๆทำทีนะคะ คือช่วงนี้ไม่ว่างจริงนะคะ แน่นมากๆเลย ต้อมเข็ดละ <laughs> เข็ดก็คือต้อมไม่คิดว่าจะไม่รับงานอีกแล้วค่ะนะ เพราะว่าต้อมไม่หนึ่งก็คือที่ไม่รับเนี่ย มันไม่ใช่อะไร คือต้อมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะคะ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ อย่างเช่นรับงานวันเกิดมาเนี่ยนะสำหรับ 40 คนอ่ะ พอทำไปแล้วนะคะ เขาก็มีโทรมาถามว่าเธอใส่นั่นนี่นู่นไหม ทั้งที่ลูกค้าที่มาติดต่อต้อมเนี่ย เขาไม่มีข้อแม้อะไรเลยตอนแรกนะคะ แต่พอว่าคนที่เขาเชิญมาเนี่ยแพ้กระเทียมมั่งอะไรแบบนี้ค่ะ แต่มีคนเดียวนะคะ เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรต้อมนะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้บอกต้อมว่าไม่ให้ใส่เนาะ ส่วนมากอาหารผัดอาหารทอดนะคะ อาหารผัดเนี่ยนะคะ ต้อมก็จะใส่กระเทียมให้มันหอมเนาะเหมือนบ้านเราค่ะ แล้วเขาก็ไม่ได้บอกนะคะ ต้อมก็ไม่ได้คิดอะไรอยู่ ก็คือคิดว่ามันยุ่งยากอะค่ะนะ พอเขาพูดอย่างเงี้ยเนาะ แต่เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรต้อมนะ เขาก็บอกไม่เป็นไร ก็คือต้องโทรมาถาม เพราะว่าเกิดใส่ทั้งหมดเนี่ย ก็คือลูกค้าเขากินอาหารอื่นได้ เพราะว่าเขามีอาหารอื่นอยู่นะคะ แต่เขาแค่อยากถามเรานะ เราก็เลยบวกกับเราคิดอยู่แล้ว ตอนที่เราส่งงานส่งมอบงานให้เขา ก็คือส่งของให้เขาอะค่ะ เราคิดอยู่แล้วว่าเราไม่สามารถรับได้อีกต่อไปหนึ่ง คือเราไม่ชอบนะ สอง คือต้อมไม่ได้คิดถึงเรื่องเงินนะเวลากิจการงาน ทั้งของต้อมทั้งของสามีไปได้ดีมันก็มีรายได้เพิ่มขึ้นนั่นแหละค่ะต้อมก็เลยอยากทำงานตามที่เราต้องการนะพูดง่ายๆถ้าเราไม่ชอบเราไม่อยากทำค่ะในวัยนี้แล้วนะขอมีกำลังใจในการทำงานนะคะขอมีตัวเลือกนะให้เรา ไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อยและทำร้ายตัวเองนะคะต้องพูดเลยว่าคำว่าทำร้ายตัวเองหมายถึงว่า เราต้องดูแลตัวเราอะค่ะนะ ยิ่งเราอายุมากแล้วนะ55ต้องถือว่า จะใกล้เกษียณนะคะนะ เพียงแต่ว่าเรายังไม่อยากเกษียณแค่นั้นเองกับสามีนะก็เลย เราก็จะทำงานที่เราชอบสามีเนี่ยเขาชอบทำงานมากงานของเขาค่ะ ชอบมากงานสอนจักรยาน งานขายอะไรอย่างเงี้ยงานขายต้องเป็นคนดึงมาให้เขานะ ต้องบอกว่าไหนๆสอนแล้วก็ขายไปด้วยเลยนะเพราะงานขายเนี่ยมันทำให้เรามีรายได้นะคะทุกวันนี้ก็พูดเลยว่าไปท่องเที่ยวไหนต่อไหนได้อะก็เพราะ งานขายนะคะ แล้วต้อมเป็นคนชอบงานขายอยู่แล้วตั้งแต่เป็น จบออกมาเนี่ยต้อมชอบงานขายแต่พ่อแม่อยากให้ทำราชการนะคะเหมือนเขานะเขาเป็นราชการเขาอยากให้เราทำราชการ แต่ต้อมก็พยายามหนี <laughs> หนีก็คือเลี่ยงสุดท้าย ก็มาอยู่ที่นี่ก็ได้ทำงานขายเหมือนเดิมนะคะ อยู่ที่นู่นต้อมทำงานประจำ เสร็จจากงานประจำต้อมก็ขายค่ะ นะขายประกันขายอะไรของต้อมมั่งนะ ขายเสื้อผ้ามั่งนะตอนสมัยเป็นวัยรุ่นที่ว่าเราเรียนหนังสือก็ไปขายเสื้อผ้ายืนขายตาม ห้างที่เขารับนะคะรับนักศึกษา ช่วงที่เรามีเวลาว่างอะไรแบบนี้แล้วพ่อแม่ต้อมก็เขาเป็นราชการเขาก็ไม่ได้ร่ำรวยนะคะ เราอยากได้อะไรเพิ่มเราต้องไปหาเงินนะคะเพื่อซื้อเองนะเขาต้องจ่ายค่า อพาร์ตเมนต์ให้เราหอพักให้เราอะไรแบบนี้ค่ะ ค่าเทอมด้วยนะคะเมืองไทยต้องจ่ายค่าเทอมนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมี ข้อจำกัดหลายอย่างเราก็เลยต้องทำงานเพิ่มนะคะตอนนั้นแล้วต้อมก็รู้สึกว่าต้อมชอบงานขาย พอต้อมทำงานประจำต้อม งานพิเศษของต้อมหรืองานนอก อีกงานหนึ่งก็คืองานขายประกันนะคะต้อมขายประกันนะ แต่สมัยก่อนนะ อันนี้พูดให้ฟังนะคะแล้วต้อมก็มีความรู้สึกเวลาเราขายได้อะมันมีความเป็นความภูมิใจเพราะต้อมเป็นคนไม่ค่อยพูดด้วยนะ บางคนอาจจะเห็นต้อมพูดกล้องอย่างนี้แต่ก่อนต้อมขี้อายมากนะคะ ขี้อายจะพูดเก่งเฉพาะเพื่อนสนิทเท่านั้นแต่ถ้าไปอยู่วงคนนอกปุ๊บแปลกหน้าปุ๊บคือเงียบสนิทไม่มีอะไรเลยสำหรับเรานั่งอยู่อย่างนั้นค่ะอึดอัดมากนะเรามา ก็คือเรามาแก้ความอายโดยการไปขายของตลาดนัดนี่แหละค่ะ กว่าจะหายนะนานเหมือนกันนะคะเกือบ40 กว่าปีต้องมานะ คือเราไม่กล้า แล้วก็ไม่อยากทำอะไรที่มัน ออกจาก safe zone ของเรา แต่พอเราไปขายของตลาดนัดอะตอนนี้ต้องเดินไปไหนมาไหนต้องสบาย ไม่ต้องใครมองหน้า ไม่ต้องหน้าชาอีกต่อไป ไม่ต้องอึดอัดนะคะ ไปงานวันเกิดเพื่อน ไปงานเลี้ยงปีใหม่ต้องก็นั่งเฉยค่ะ ตอนเนี้ยไม่ได้คิดอะไร คือเราพูดไม่ได้ก็ไม่ต้องพูด ก็คือเราไม่มีเรื่องจะพูด เพราะต้องพูด คือคิดไม่ออกว่าจะพูดอะไรกับคนด้วยนะ บางทีนะคะ ถ้าไม่ใช่เพื่อนสนิทอ่ะ มันก็เลย แต่ก่อนมันก็เลยอึดอัด แต่ตอนเนี้ยฉันไม่อยากพูด ฉันก็ไม่พูด ไม่รู้จะพูดอะไรก็ไม่พูดค่ะนะ นั่นแหละค่ะนะ ก็มาเล่าให้ฟังนะคะ เอาละขอวิ่งแล้วค่ะ ขอวิ่งนะ นั่นแหละค่ะ ต้อมก็เลยนะ อยาก ดูอะไรนะข้าวโพดนะคะ นั่นแหละค่ะ ต้อมก็เลยตอนเนี้ย พอในวัยนี้ต้อมก็เลยอยากทำงานนะคะ แต่ทำงานที่เราชอบและที่เราใช่จริงๆ แล้วก็เป็นงานที่เรา ไม่เหนื่อยนะคะ แต่มีความสนุกด้วย ถึงเหนื่อยก็ต้องสนุกอะ อย่างงานวันเกิดที่ผ่านมาที่ลูกค้ามา มีคนแขกมา 40 คนเนี่ย ต้องเหนื่อยมาก ต้องบอกตัวเองเลยว่าไม่รับ ยังถามลูกเลยจะตอบปฏิเสธเขายังไงงานต่อไป แม่ก็บอกไม่รับก็แค่นั้น ฉันทำฉันไม่มีเวลาหรือว่าฉันไม่สามารถทำได้ก็แค่นั้น ลูกชายบอกนะคะ ต้อมก็จะตอบปฏิเสธอย่างนี้แหละค่ะ เพราะว่ามันเหนื่อยค่ะนะ ถึงจะได้เงินก็เถอะนะ ขายตลาดนัดอะต้อมชอบมากนะ อ่ะตอนนี้ก็ยังไม่สรุปยังไม่วิ่งอีกนะ ขอพูดให้จบก่อนนะคะ ขายตลาดนัดนะต้อมชอบมาก ชอบคุยกับคนนะคะ แล้วชอบลูกค้า ชอบลูกค้าทุกคนเลยตอนนี้นะ ลูกค้าสนับสนุนดีมาก แล้วลูกค้าเพิ่มขึ้นทุก คือมาปีนี้คือมั่นคงมากนะ เป็นปีที่5นะคะ ตอนที่ต้อม ขายแรกๆอ่ะ เชื่อไหมลูกค้าน้อยมากนะ ลูกค้าน้อยมาก แล้วแถมพอเข้าปีที่2ที่3มีคนมาขายเพิ่มอีกเป็นเอเชียนะคะ แต่จริงๆตลาดนัดบางที่เนี่ยเขารับสองเจ้า บางที่ถ้าใหญ่มากๆเขารับ3เจ้าอะไรแบบนี้ค่ะ เหมือนร้านผักเราก็ต้องทำใจ เพื่อนต้อมกับต้อมเนี่ย สมัยก่อนเขาชอบเดินมาเช็คต้อมว่าขายได้ไหมต้อมอึดอัดมาก เขาเช็คต้อมแบบเป็นปี ทุกอาทิตย์ต้องมาถามต้อมว่า ขายได้ไหม ขายอะไรได้บ้างเหลือ แล้วก็มาดูเมนูอะไรของเราดูป้ายอะไรอย่างเงี้ย คือต้อมรู้สึกไม่ชอบ เพราะต้อมไม่เคยไปดูร้านเขาเลย ต้อมเคยไปร้านเขาแค่ครั้งเดียวนะคะ ตอนนี้เขาน่าจะอยู่มาปี2ต่อจากนั้นเขาย้ายที่ไปไกลเลย <laughs> ก็ตำรวจให้เขาย้ายที่ไปไกลจากเรา ก็คือไม่ใกล้กัน แต่ก่อนคือเขาอยู่ข้างหน้าต้อมเลยนะ ตำรวจให้ย้ายเขาไม่ย้ายตอนหลังตำรวจบอกว่าไม่ได้ละที่ของคุณต้องย้ายไปอยู่นู่นก็เขาก็ได้ที่นะคะ มีที่จอดรถด้วยดีกว่าเราอีก <laughs> ของเราข้างหลังเป็นพุ่มไม้ ก็อย่างที่ต้องบอกมันไม่ได้สามแต่เราก็คือเราเคยอยู่ที่นั่นเราก็ไม่อยากย้ายแล้วนะคะ บวกกับปัญหาที่ต้องเคยพูดเรื่องว่าเราขอแบบว่า ถาวรอ่ะ ก็ยังไม่ได้นะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าที่ต้อมคิดว่าไม่เป็นไร เพราะต้อมไม่รู้ว่าแรงกำลังเราจะทำได้ถึง 10 ปีหรือเปล่า หรือ 15 ปีหรือเปล่านะ มันก็คือแล้วต้อมทำงานคนเดียวนะคะ ทำงานคนเดียวก็คือแบบว่ายังไงอะ ทำงานคนเดียวก็คือ สามีไปช่วยเฉยๆค่ะ ไปช่วยตั้งร้านนะคะ ไปช่วยตั้งร้านแล้วก็เดินไปเดินมา คนเขาวิ่งได้หลายรอบแล้ว แล้วเขาก็กลับค่ะ ตอนนั้นต้อมขายคนเดียว เก็บร้านคนเดียว แล้วขับรถกลับบ้านนะคะ แค่นั้นนะคะ เลยพอคนนี้เดินผ่านมาต้อมก็เลยหยุดพูดไปเลย เอ้ย พอดีเป็นคนแถวบ้านค่ะ คุยถึงไหน คุยถึงว่าโอเค ต้อมก็เลยอยากทำงานที่เราถูกใจเท่านั้น และมีความชอบ แล้วถ้าชอบแล้วมันก็ไม่เหนื่อยนะคะ ก็ตกลงก็คงเป็นสองตลาดนัดนะ ก็ไม่แน่นะคะ อาจจะมีตลาดที่สามนะ ขอให้ตลาดนัดที่สองเนี่ยอยู่ตัวก่อน หมายถึงว่าการทำงานของเราเวลาเพิ่มปอเปี๊ยะทอดขึ้นมาเนี่ย หลายๆตลาดเนี่ยเราจะสามารถทำได้เยอะไหมนะคะ ถ้าเยอะก็ต้องซื้อตู้เย็นมานะคะ ตู้แช่แข็งอะค่ะ ต้องซื้อมาเพิ่มนะ ต้องคิดนะคะ แล้วก็จะถึงจะขยายตลาดที่สามนะคะ แล้วถ้าขยายตลาดที่สามเนี่ยก็ต้องคิดว่าไม่ต้องให้ใครไปช่วยแล้วนะ ต้องช่วยตัวเองนะคะ คือตอนเนี้ย สามีเขาไปช่วย เพราะว่ามันใกล้บ้านค่ะ เขาถึงไม่ให้ไปเขาก็ไปอ่ะ แต่ตลาดที่สามที่ต้องคิดไว้เนี่ย คงเป็นตลาดที่ไกลกว่านี้นะคะ เพราะฉะนั้นต้อมจะไม่บังคับเขาให้ไปนะคะ หรือว่าเขาอยากไปต้อมก็จะบอกให้เขาอยู่ที่บ้านนะคะ เพราะว่าเขามีงานด้วยนะคะ วันพุธ เขาก็ เอ้ย วันพฤหัสสิเนาะ ตลาดที่สามนะคะ ก็คอยดูค่ะนะคะ แต่ต้อมคิดว่าสองตลาดไว้ก่อน นะคะ <sighs> พูดซะ <laughs> พูดซะอะไร พูดซะเร็วเลยนะคะ ไปค่ะ ไปค่ะ ต้อมขอวิ่งนะคะ เพราะว่ามีซาโมซ่าต้มอยู่นะ ต้อมไม่ได้ผัดนะคะ มันฝรั่งต้อมใช้ต้มนะ อ๋อเหรอค่ะ ไปค่ะ ไปค่ะ เพื่อตัวเองนะคะ เพื่อตัวเอง ถึงจะมีงานแน่นแค่ไหน ออกกำลังกายก็ต้องทำนะ แล้วต้อมกำลังลงซุมบ้าค่ะนะ เดี๋ยวจะต้องไปตรวจสุขภาพ ไปค่ะ ไปสักทีนะ ดูค่ะ เส้นทางนี้สวยมากเลย บวกกับพระอาทิตย์บนท้องฟ้า คือสวยนะคะ สวยมาก พูดง่ายๆสำหรับต้อมนะ ว่าจะถ่ายหลายครั้งแล้ว ตรงนี้นะคะ ที่เดินลงไปเนี่ย คือมันสวย วิวด้านนู้นนะคะ ที่เห็นนะ ภูเขาด้านนี้คือเหมาะกับการเล่นสกีมากนะคะ ก็จะมีหิมะนะคะ ในช่วงฤดูหนาวนะ ข้างหลังต้อมก็มีหิมะเหมือนกัน แต่ส่วนมากเขาจะไม่ค่อยมีหิมะเยอะนะคะ เดี๋ยวกลับมาจะถ่ายข้างหลังให้ค่ะ ภูเขาเป็นลักษณะภูเขาตัดนะคะ เหมือนเมื่อกี้แหละที่ต้อมถ่ายนะ นี่ค่ะ คือภูเขาด้านหลังของต้อมเมื่อกี้นะ มันจะเป็นภูเขาลูกตัดแบบนี้นะคะ แล้วหิมะเขาเนี่ยจะไม่เยอะ มีสกีรีสอร์ทอยู่แค่หนึ่งรีสอร์ทนะคะ แถวนี้นะ นะคะ ก็คือเซตโลที่พวกต้อมมี ร้านอยู่ข้างบนนะคะ เซตโลเนี่ย ลูกค้าเยอะกว่า ภูเขาลูกตัดเมื่อกี้นะ เพราะว่าเขามีหิมะค่ะนะ ตอนนี้ก็ เดินนะคะ แล้วเดี๋ยววิ่งต่อ ต้อมจะบอกเลยว่าความคิดในการออกกำลังกายของต้อมนี่เปลี่ยนไป เพราะต้อมปกติต้อมก็คือเราเป็นคนที่ชอบ แสวงหาความรู้อะไรที่เราชอบอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าก่อนจะทำตลาดนัดเราก็แสวงหาว่าเราจะทำเมนูอะไรเนาะ <laughs> ใช้คำว่าแสวงหาเลยเนี่ย <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ เป็นภาษาพูดของเรานะนะคะ ก็คือหาความรู้ค่ะ พอเรามาออกกำลังกายเนี่ย ต้อมได้ข้อคิดอย่างหนึ่งนะคะ มันมาจากหนังสือเล่มหนึ่ง ที่ต้อมเคยรีวิว แต่ต้อมรีวิวหนังสือไม่เก่งนะคะ แต่ว่าเราชอบอ่านหนังสือนะคะ ตั้งแต่สมัยเป็น เรียกว่าเป็นวัยรุ่นเลย ตั้งแต่เรามาอยู่กับอาเลยนะคะ หนังสือคือเพื่อนค่ะ สมัยก่อนนะ ตอนนี้มาอยู่ฝรั่งเศส <laughs> ลูกค้าคือเพื่อนค่ะนะ บอกเลย ลูกค้าทุกคนคือเพื่อนนะ สมัยก่อนต้อมอยู่กับหนังสือค่ะ หนังสือช่วยแก้ปัญหาชีวิตได้หลายอย่าง หนังสือที่ต้อมชอบอ่านคือหนังสือ พวกจิตวิทยา ตอนนั้นต้อมอยากเรียน ศาสตร์ทางนี้เหมือนกันนะคะ แต่ว่า โอ้ ก็ไม่ได้เรียนนะคะ ทุกอย่างคือไม่มีความคิดเป็นของตัวเองเลย สมัยเป็นวัยรุ่นนะ พ่อแม่แบบ อยากให้เป็นนั่นเป็นนี่อะไรแบบนี้ค่ะ ทำขัดเขาก็ไม่ได้ กลัวเขาเสียใจ คือแบบ ยอมรับว่าโอเคละ มันเป็น ชีวิตที่ผ่านมาแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ โอ้ อากาศมันดีมาก ขอบคุณตัวเองมากเลยที่ออกมานะ ถึงจะไม่มีเวลาก็ตามนะคะ ต้อมบอกเลยได้จากหนังสือนะคะ Atomic นี่แหละนะคะ Atomic Habit นะคะ ก็คือนิสัยเล็กๆน้อยๆเนี่ย สร้างให้เกิดเป็นนิสัยได้ ถ้าเราอยากออกกำลังกายให้ได้ทุกวันนะคะ หรือเป็นกิจวัตรของเราไปเนี่ย เหมือนมันทำอัตโนมัติอะ โดยที่ลุกขึ้นมาตอนเช้าใส่รองเท้าออกมาวิ่งเลย หรือวันไหนไม่ได้วิ่งก็รู้สึกอะไรแบบเนี้ย รู้สึกว่ามันยังไม่ได้ทำอะไรนะ ขาดไปอะไรแบบนี้ค่ะ การที่เราจะทำแบบนี้ได้คือ เราต้อง ทำให้มันเป็นเรื่องง่ายนะคะ ไม่ต้องไปตั้งไว้ว่า 5 กิโล 3 กิโล 4 กิโล นี่ต้องบอกตัวเองด้วยนะคะ วิ่งให้ได้เท่าที่เราวิ่งนั่นแหละ แต่ทำให้ได้ทุกวันนะคะ เราจะเริ่มคิดว่าโอ้มันง่าย ไม่ต้องบีบบังคับตัวเอง ไม่ต้องเปรียบเทียบกับคนอื่น อันนี้รู้อยู่แล้วนะคะ ทุกคนชอบพูดว่าไม่เปรียบเทียบนะ แต่บางที ก็เปรียบนะคะ จริง นะคะ เพราะเดี๋ยวนี้มันมีสื่อเยอะนะคะต้อมก็เลยอยากพูดตรงนี้เนาะ ทำให้มันเป็นเรื่องง่ายนะคะ แล้วให้มันจะทำให้เราชอบ พอชอบเนี่ย มันจะกลายเป็นนิสัย เพราะเราอยากทำนะคะ ไม่ต้องบังคับตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นต้อมก็เลยเปลี่ยนจากการวิ่ง ไม่ต้องบังคับ ปกติเนี่ยต้อมจะตั้งไว้เลยนะคะ นาฬิกาต้อมเนี่ยตั้งไว้ประมาณ3กิโลค่ะ นะคะ3กิโลสำหรับต้อมก็คือแหกแล้ว แต่ตอนนี้ วิ่งได้แค่ไหนก็คือมีความชอบที่จะวิ่ง อ่ะเอาจนเหงื่อออกละนะ ก็ทำไปนะคะ บอกตัวเองนะเราจะได้มีความสุขในการวิ่งด้วย แล้ววันนี้รู้สึกขอบคุณตัวเองมากเลยที่ออกมาวิ่งนะคะ กว่าจะมาเป็นนิสัยเราไม่ใช่เรื่อง มันไม่ใช่ว่า จะเปลี่ยนแปลงได้ง่าย ๆนะคะ เราถูกบ่มเพาะมาตั้งแต่เด็กนะ กับสิ่งแวดล้อมพ่อแม่คนละพ่อแม่ด้วยนะคะ ใครมีพ่อแม่แบบไหนที่เรามองดูอะไรแบบเนี้ย มันกลับกลายเป็นตัวเรา พอเราจะเปลี่ยนเนี่ยมันยากนะนะคะ การทำนิสัยเล็ก ๆ น้อยๆเนี่ยทำทุกวันเนี่ยนิดนึงนิดนึงเนี่ยแต่ทุกวันนะคะ พยายามทำให้เป็นประจำอะไรแบบเนี้ยมันจะกลายเป็นนิสัยเราพอมันเป็นนิสัย เราก็จะไม่ต้องบังคับตัวเองนะคะ วันนี้ต้อมลาไปก่อนนะคะ ขอวิ่งต่อค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ ต้อมจะรีบไปทำซาโมซ่านะคะ ไปถึงบ้านแล้วค่ะ ลาแล้ว ลาแล้วมาต่อใหม่ ดู ต้นไม้กำลังเปลี่ยนสีค่ะนะคะ สวยมาก นะ แต่ต้อมไม่ชอบ ฤดูใบไม้ร่วงนะคะ เพราะว่ามันจะ ฝนตกเยอะนะคะ แล้วก็ ใบไม้ที่มันร่วงมา มันจะเป็นสีน้ำตาลเนาะ แล้วก็มัน ทึมๆทึบๆยังไงไม่รู้ คือชอบฤดูหนาวมากกว่าฤดูใบไม้ร่วง แต่เวลา ที่มันจะร่วงเนี่ยมันจะเปลี่ยนสีมันสวยค่ะ นะ ไปค่ะ และเวลามันไม่เคยรอใครนะคะ นะ